สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูต้นเงินไหลมานะคะ อันนี้เป็นเงินไหลมาด่างนะคะ เป็น เป็นด่างชมพูนะคะ อันนี้เราที่เราแยกต้นมาจากต้นแม่นะคะ อันนี้เป็นด่างชมพูเงินไหลมา เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ สวยค่ะ อันนี้ต้นสวยมาก ก็จะมีสามสีนะคะ ก็จะมีเป็นใบด่างนะคะ อันนี้เป็นด่างชมพูนะคะ แล้วก็จะมีด่าง เป็นด่างเขียวนะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีเป็นสามสีค่ะ อันนี้ก็เป็นเงินไหลมานะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราย้ายนะปลูกนะคะ อันนี้เงินไหลมา อันนี้ก็จะขยายพันธุ์ง่ายนะคะ อย่างแบบนี้ค่ะ อันนี้ที่เขาเป็นในกระถางนะคะ แล้วก็เขาจะมีไหลนะคะ แบบนี้เขามีรากแล้วนะคะ เราก็สามารถตัดมาแล้วก็เอาใส่กระถางได้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นเงินไหลมาด่างนะคะ นี่อันนี้เราก็จะปลูกไว้ในที่ร่มนะคะ มีรับแสงได้บ้างนะคะ แสงแดดลำไร ก็ปลูกเราก็ใช้เป็นดินปลูกทั่วไปนะคะ แล้วก็ผสมเป็นกาบมะพร้าวสับ อันนี้ก็ปลูกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาโตกว่านี้หน่อย เราก็จะขยายพันธุ์ต่อนะคะ เวลาว่างๆเราก็มาปลูกต้นไม้ไม้ประดับกันนะคะ นี่สวยๆ โอเคค่ะ อันนี้เป็นเงินไหลมาค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวถ้าเรามาขยายต้นนี้นะคะ เราจะมาใส่กระถางกัน หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีต้นเงินไหลมาอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถปลูกได้เองเลยนะคะ ก็คือเราตัดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาไปปลูกนะคะ เราก็จะได้เป็นกระถางใหม่ ค่ะคลิปสวยๆต้นไม้สวยๆนะคะ นี่ต้นเลี้ยงต้นไม้สวยๆเวลาว่าง เป็นงานอดิเรกนะคะ โอเคอันนี้ก็เขาจะเป็นด่างด่างทุกใบนะคะเป็นด่างชมพูด่างเขียวนะคะเดี๋ยวเราลองขยาย อีกรอบหนึ่งนะคะแต่อันนี้ขยายมาสองครั้งแล้วต้นแม่เขาเป็นด่างชมพูนะคะพอเราตัดมาชำเขาก็จะเป็นด่างชมพูเลย นี่ เงินไหลมานะคะค่ะขอบคุณนะคะที่มาติดตามแล้วก็มาเข้ามาแวะชมกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ